Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你。
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยตัวที่ผมได้หกดาวเป็นตัวแรกในสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็จะเป็นลูฟี่นะครับ แน่นอนนะครับผมไม่ได้ฟาร์มตัวละครมาช่างมันเถอะเอาไว้ อี พี หน้ากันแล้วกัน ใน อี พี นี้ผมได้ทำคีระหกดาวนะครับเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยาวนานสำหรับผมนะครับเวลแปดสิบแล้วมีคีระเนี่ยก็จะมีเลยเนี่ย <laughs> โคตรนานเลยนะครับนะ และคาคาชิหกดาวแต่แน่นอนครับโอบิโตะมันไม่มาสักทีนะครับคือการที่โอบิโตะจะเข้ามาเนี่ยคือแบบมันต้องหาโอกาสแบบไหนวะที่มันจะเข้ามาในตู้กาชานี่เฮ้ยคือแบบผมรอนานมากเลยนะครับแน่นอนนะผมรอไม่ไหวผมก็แบบคิดอยู่สักพักว่าจะทำนารุโตะดีหรือเปล่านะครับนารุโตะหกดาวนั่นเองนะครับ สำหรับโหมดใหม่ที่ผมเพิ่งเข้ามาดูนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่นะว่ามันต้องเล่นยังไงนะแต่ผมไปเห็นของรางวัลปุ๊บเนี่ยว่า สี่หมื่นห้าพัน candy เนี่ยจะได้ไอตัวนี้นะครับนะเออแล้วก็ตัวดินจานี้ด้วยนะครับแต่ผมก็โอเคลองดูก็ไม่เสียหายนะครับนะซึ่งผมต้องใช้เพชรจำนวนมากในการสุ่มของมาเล่นเกมโหมดนี้นั่นเองนะครับ สุ่มอัพสุ่มอัพสุ่มอัพไปสุ่มอัพมาผมก็ได้มาเป็นเซตประมาณนี้นะครับในการเล่นก็จะมีจีนอตที่ถือปืนนารูโตะที่ถือ dagger แล้วก็อ่าไอตัวครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับก็ใช้เป็นคาถาเนาะ แค่ด่านสิบยังไม่ผ่านเลยนะครับนะดูนะครับว่าทีมผมจัดมาได้แบบอาณาถแค่ไหนนะครับแต่ <laughs> บอสตัวแรกยังไม่ผ่านเลยนะครับนะโอเค ผมขอไปแก้ตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับนะผมจนเพชรแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ต้องไป <laughs> ฟาร์มเพชรต่อนะครับ ก็ตามที่ผู้ชมได้เห็นเลยนะครับ ก็เป็นฝีมือของคีระหกดาวนั่นเองนะครับนะก็ damage ผมก็ทำไปได้ประมาณนี้เลยนะครับนะก็ก็ต้องมานั่งกดเพจอีกแล้วเนาะ <laughs> ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับพี่น้อง ตรงนี้ผมแค่มาดูตู้สุ่มเฉยๆว่ามีตัวอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับ มีแต่คนตายนะครับนะผมผมเลยไม่สุ่มเลยนะครับนะ <laughs> สำหรับตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ผมก็มาลงกับฟ็อกทีเฉยๆเนาะมาลงเอาออฟนะครับนะก็มันเป็นออฟสำหรับตัวตัวเดียวอ่ะเออนะมันไม่ใช่ออฟอะไรดีอะไรขนาดนั้นนะครับนะส่วนท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้อย่าไปหาทำนะครับเพื่อไอตัวเดียวนะครับ แล้วก็เอาเพชรไปถล่มไปหมดเลยนะครับ อย่าไปหาทำนะครับ ซึ่งผมหน้ามืดตามัวอะไรไม่รู้ผมเลยแบบเอาเพชรไปแบบจ่ายกับไอ้นี่หมดเลยนะแล้วก็ดังที่ผู้ชมได้เห็นเลยนะครับบิวทีมใหม่ของผมนะก็จะมีประมาณนี้แล้วนะครับนะก็เป็นโทโดนะแล้วก็อิจิโกะแล้วก็เจนอสนั่นเองนะครับเนี่ยก็ไม่รู้จะ work หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปทดสอบกันดูดิครับ โอ้โหสภาพไม่อยากจะพูดถึงนะครับไม่ผ่านด่านยี่สิบสักทีสำหรับกล่องที่ผมกำลังเปิดนี้ก็น่าจะเป็นคลิปดองนะครับนะเป็นคลิปดองนะผมเปิดไว้หลายวันแล้วนะครับนะก็ได้เป็นตัวที่คริสต์มาสที่อยู่ในกล่องตัวอีเวนต์นั่นเองนะครับผมไม่รู้หรอกว่ามันดีขนาดไหนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ถามผมนะครับว่าทรงผมพี่เป็นอะไรพี่เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไปทำอีท่าไหนไม่ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> และแล้วหลังจากการฟาร์มมันเนิ่นนานของผมนะก็ได้เป็นนารูโตะหกดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็นานนิดนึงแหละนะครับเนี่ยมันไม่มีใครช่วยทำนะครับ ก็ต้องมานั่งทำเองนะครับเนี่ย อ้าว อันนี้โทษใครไม่ได้นะครับ ต้องโทษตัวเองนะครับด้วยความมือบอลมือไวของตัวเองนะครับนะไปกดแคปซูลนะครับ โอ้ผมนึกว่ามันแบบจะมีให้แบบยกเลิกหรือไม่นะครับ ตกลงหรือไม่นะครับ อันนี้คือกดไปแล้วแล้วก็ซื้อมาเลยนะครับ ผมก็ขี้เกียจทำไอ้พวกนั้นแล้วนะผมก็เลยสุ่มแคปซูลนะครับ แน่นอนนะครับ ได้เกลือนะครับ โอ้ยอยากได้คนนั้น ไม่จับเลย เบอร์บูดมาก และแล้วหลังจากที่รออัปเดตเปิดกล่องสุดท้ายมาเนิ่นนานนะครับ ก็ได้เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับนะ สรุปได้มาเป็นมาดาระหกดาวนะครับผมก็อยากจะรู้นะครับว่า ศักยภาพของนินจาตัวนี้เนี่ยมันจะดีสักแค่ไหนกันเชียวนะครับนะ แน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีตัวดีๆนะครับ ค่าวางมันต้องแพงด้วยนะครับ วาง ห้าพัน แล้วค่าอัปเกรดก็ต้องแพงด้วยนะครับนะ แน่นอนนะครับผมหวังตัวนี้ไว้สูงมากเลยนะครับนะ โอ้มาถึงท่าแรกพออัปเกรดมาก็จะเป็นซูซาโนโอมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนะ ตอนนี้ตอนนี้ผมยังแบบยังไงเออยังเฉยๆอยู่นะยังเฉยๆยังไม่วงไว้ว้าวอะไรนะครับ แล้วผมก็เก็บตังค์มาจนถึงขั้นอัพสุดท้ายนะครับ ก็ถ้าโจมตีมันนี่ค่อนข้างที่จะเวอร์เลยทีเดียวนะครับนะ โอ้ my goodness คือแบบรุนแรงมากเลยนะครับนะ damage ของมาดาระที่ผมได้เห็นอยู่เนี่ยคือแบบแรงเลยนะเกินหนึ่งล้านเลยนะครับท่านผู้ชมนะเออไม่ใช่เบาๆนะครับ ก็เหมือนแบบยังไงมันตีแอร์ได้แถมตีตัวที่มันวิ่งบนพื้นได้ด้วยก็ถือแบบเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับ damage ดูครับดู damage มันสิโอ้โหค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับนะตัวนี้นะครับ เหมือนนารุโตะกับซาสึเกะผสมกันเลยอ่ะเออจริงๆนะ <laughs> ซึ่งตาที่ผมลงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเสียดายเลยนะผมไม่ได้เอาฟ็อกทีสมานะครับผู้ช่วยสำหรับ boost damage แล้วก็ระยะให้ผมนะครับนะถ้าผมมีคนที่ boost damage แล้วก็ระยะของผมนะคือแบบ damage มันน่าจะสุดแบบสุดเวอร์เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนะ ตัวเดียวมันจะไปพออะไรผมก็เลยทำเป็นสองตัวเลยนะครับนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะว่าผมจะทำ damage ไว้ได้เท่าไหร่นะครับนะอ่าเอาว่าตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะลดกราฟิกลงมาหน่อยนะครับคือผมจับไปคอมทีไรคือแบบคอมร้อนทุกทีเลยนะปกติมันไม่ร้อนอย่างนี้เลยนะครับนะ คือเกม Roblox กินสเปคขนาดนี้เลยเหรอฟะ
What the dog doing?
ก็ตามที่ผู้ชมได้เห็นนั่นแหละนะครับนะว่าผมไม่ได้อยู่ตรงหน้าจอนะครับนะคือเสียงที่ผู้ชมได้ยินตอนนี้ก็คือเสียงที่ผมพากย์ทับนั่นเองนะครับแต่ก็ คือถามว่าตอนนั้นผมไปไหนล่ะผมไป ข้างนอกนะไปยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะครับ ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมนะครับแพ้นะครับ damage ไม่ได้เต็มที่นะครับนะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็มาดูตู้นะครับมันก็ไม่น่ามีตัวอะไรที่แบบจริงๆสำหรับผมตอนนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะทำตัวอะไรต่อไปนะครับนะ ก็ตัวที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนะ แล้วก็โลกสองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้หรืออาจจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับนะก็โลกสองมีมาเป็นโค้ดแล้วใช่ไหมเออเบอร์ทูอะไรนั่นน่ะแต่เงื่อนไขในการที่จะไปโลกสองเนี่ยผมไปดูคลิปจากพี่ซีมาแล้วนะครับก็คือแบบ ค่อนข้างที่จะหินทีเดียวนะครับสำหรับผมนะผมเวลแปดสิบเอ็ดอย่างเงี้ยแล้วต้องใช้ไปโลกสองร้อยเวลอย่างเงี้ยเออนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปโลกสองนะครับก็สู้ๆกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO ใน All Star Tower Defense นะครับบ๊ายบายจ้า